เอาสำเร็จได้สำเร็จสำคัญครับพี่น้อง เบิ่งทีละครับอืม หากตั้งแต่ยาวเพื่อนได้อนี่ หมานหมานพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับสุภูทุกคนนะครับมื้อนี้มาพบกับบ่าวโจ้อีสานออนซอนนะครับ มื้อนี้มาไต่เห็ดนะครับพี่น้อง ว่าสิบ่ถ่ายวิดีโอแล้วครับพี่น้องแต่ว่าอดใจบ่ได้ครับพี่น้อง มาพ้อเห็ดปวกนะครับเห็ดปวกอยู่เทิงเขาเด้อพี่น้องเด้อ บ่เคยเห็นมันใหญ่ขนาดนี้ครับพี่น้องสังเกตเบิ่งครับ สังเกตเบิ่งอันนี้คือ ขวดสปอนเซอร์เด้อครับพี่น้อง ขวดสปอนเซอร์นี่ใหญ่ ใหญ่กว่าขวด อ่าปลากระป๋องเลยพี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆครับมันใหญ่ส่ำใดครับพี่น้อง เห็ดปวกอยู่เทิงเขาครับ เกิดมาหัวตะเคยพบหัวตะเคยพ้อนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเป็นแต่อ่อนซ่อนแห้ง เอ้ยเห็ดปวกอิหยังมาดอกแง่ครับดอกแง่เนี่ยครับพี่น้อง เนาะก็เลยอดใจบ่ไหวครับต้องมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับเป็นตะอ่อนซ่อนคือกันครับ โอ้ เกิดมาบ่เคยพบบ่เคยพ้อเห็ดปวกดอกแง่ขนาดนี้ครับพี่น้องเอ้ย เป็นตะอ่อนซ่อนแห้งครับเบิ่งทีละ โอ้ดอกแง่แห้ง ขึ้นมานำกันนี่ครับมีอยู่สองดอกโคโลครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวเบิ่งครับเดี๋ยวสิขุดให้เบิ่งว่าหากมันสิยาวส่ำใดพี่น้องเนาะ ว่าสิบ่ถ่ายเด้เนี่ยพี่น้องเนาะอดใจบ่ได้ครับ ต้องถ่ายเก็บไว้เบิ่งแล้วครับเป็นที่ระลึกแล้วครับพี่น้อง ดอกใหญ่อุบาทอุโบครับ นี่เฮ้ยเป็นตะอ่อนซ้อนแห้ง เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องอย่างน้อยก่อนพี่น้องนะ ว่าสิบ่ถ่ายเด้เนี่ยโอ้ยอดใจบ่ได้ ใหญ่คักใหญ่แน่โพด ตั้งแต่หาเห็ดมาบ่เคยเห็น เห็ดปวกดอกใหญ่ขนาดนี้ครับ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเขาว่าเห็ดอยู่เทิงเขามันดอกไง แม่นอีหลีครับ เดี๋ยวสิขุดให้เบิ่งครับ ใหญ่ส่ำใดครับ อันนี้บ่แม่นขวดน้อยเด้เนี่ยขวดแท้เด้เนี่ยครับส่ำแขนนี่ว่านี่ ขวดส่ำแขนเลยนี่ครับเบิ่งกินละครับ โอ้ ดอกไงครับดอกไงเนี่ยโพด ตะอ่อนซ่อนแห้งพี่น้องเอ้ย มึงมึงมึง สิขุดให้เบิ่งสิขุดให้เบิ่งครับ นี่ส่ำใดนี่สิขุดให้เบิ่ง เกิดมาหัวตะเคยพบหัวตะเคยพ้อนี่ล่ะ โอ้มัน โคตรเห็ดปวกเลยตัวนี้พี่น้องเออหากกระเหย้าครับ อู้ เบิ่ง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 พุ่น ดอกไงครับดอกไงเนี่ย อือ หากส่ำใดเนาะบ่ อย่าหักเด้อ เกิดมาเขาจะเคยพอเนี่ยพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกอีหยังมาดอกไงครับดอกไงเนี่ยที อือ นี่ขนาดว่าท่านบานนี่นี่พี่น้อง ถ้าเป็นบานนี่ซ้ำใดนี่ โอ้เป็นตาไปเห็ดพอพันธุ์เนาะ แต่เป็นงัวกับพันบามันบาสิ้นหมดอะพี่น้องเอ้ย มันไก่กับไก่โอกครับ อือแต่เป็นคนกับพันฝรั่งนิโกหมดละนี่ ดอกไงครับดอกไงเนี่ย หากมันก็สิบ่งามปานใดดอก เอาซ้ำใดแบบซ้ำใดซ้ำมันครับพี่น้อง เบิ่งทีละครับอือ หากมันก็ยาวเกินเด้อนี่ โอ้ยหากขาดก้อนครับ เบิ่งทีละ โอ้ดอกไงครับ เบิ่งทีละพี่น้อง เกือบเป็นซ้ำแขนครับ โอ้ มันจะอ่อนซ่อนแห้งพี่น้องเอ้ย เออดอกไงครับ เบิ่งทีละครับ คุณนะ เกิดมาหัวแต่เคยพบหัวแต่เคยพอเห็ดปวกอยู่ทั้งเขาดอกไง ขนาดนี้ครับ โอ้ยตายตายตาย ดอกเดียวมันเครื่องโลไปพี่น้อง โอ้สามขีดได้อยู่ด้วยนี่ ประมาณสามขีดหมดนี้ครับ โอ้ดอกเดียวปนอิ่มเลยครับพี่น้องเอ้ย เอาเก็บไว้ก็ใส่ถุงมันเนี้ยถุงยางมากครับ ขึ้นเขาเอาถุงยางมากครับ ไอ้ดอกนึงนี่ดอกนี้บ่ใหญ่ปานไหนดอกนี่แต่ว่าถือว่าถือว่าใหญ่เติบครับ ได้จังซี่เนี่ยจักสิบดอกก็คุ้มแล้วครับมื้อนี้ขึ้นเขามามื้อนี้ ยามเว้นหาบ่ทันคนหรอกครับ ต้องอาศัยอาหารยามมื้อคืนเอาพี่น้อง มาไต่ตั้งแต่สองทุ่มครับพี่น้องตอนนี้ก็สิ ใกล้สิตีห้าแล้วครับ ย่างอยู่เบิดมือเบิดคืนแล้วครับพี่น้องช่วงนี้เฮ็ดออกนะครับเนาะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง ต้องรอมาอีกรออีกปีหนึ่งนะครับตั้งแต่ได้มาหาแบบนี้ครับ โดนโดนได้มาหาเทื่อหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ เก็บบรรยากาศเก็บความทรงจำไว้ถ้าเบิ่งครับ เวลาเขาเฒ่าเขาแก่ไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งได้ชม พ่อแม่พาหาอยู่หากินนะครับ ถึงเวลาเฮ็ดดอกก็มาหาไต่เฮ็ด ครับเนาะ เราก็หาพออยู่พอกินครับแต่หลายเขาจังขายครับพี่น้อง ส่วนมากก็สิบ่ขายดอกเก็บไว้ถ้ากินเองครับ ของมันหายากเนาะซื้อเขากับแพงครับตู้ละสี่ร้อยห้าร้อย ดอกจังสี่เนี่ยบ่ต่ำโลละหกเจ็ดร้อยเด้ครับพี่น้องเขาขายกันครับ นี่ครับ โอ้ยตะวันซ่อนแห้งพี่น้อง สองดอกนี่ก็สุดยอดแล้วครับ ไปไปเบิ่งต่อพี่น้อง เพื่อใกล้จะได้เตรียมถุงยางอะไรนี่ อันนี้บ่มีเวลาถ่ายวิดีโอเนาะพอดีฝนมันตกนะครับ เดี๋ยวถ้าพออีกเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ให้เลยครับพี่น้องไป ไปครับพี่รอน <coughs> ไปดูน้ำกันครับพี่น้องไป ไปสิได้อีกบ่ นะพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องมา อย่างมากมาพออีกแล้วเนาะ ก็สุดท้ายก็มาพอคือเก่าครับพี่น้องเนาะ ว่าสิบ่อัดคลิปเนาะแต่ว่าก็อดใจบ่ได้คือเก่าครับ ไปในมือมันพอแล้วเราก็อัดคลิปให้เบิ่งนะพี่น้อง ว่าเห็ดปวกที่เทิงเขามันดอกใหญ่ส่ำใดครับ มาเบิ่งมันกำลังขึ้นนะพี่น้องตอนนี้กำลังขึ้นครับ นี่ครับกำลังโผล่ขึ้นจากดินเลยครับพี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับ โผล่ขึ้นเห็นแต่หัวครับพี่น้อง เดี๋ยวสิขุดให้เบิ่งเนาะว่า หากมันสิยาวส่ำใดครับอันนี้ดอกว่าท่านได้บานนะพี่น้องเด้อ กำลังตุ่มๆอยู่ครับ ขุดให้เบิ่ง ขุดยากเด้พี่น้องมันต้องใส่ เหล็กที่แหลมครับ นี่หากก็สิยาวอยู่ดอก เบิ่งแล้ว ขุดลึกๆครับ อู้ ตอนซ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย ต้องขุดทั้งสี่เลยครับ เอ้ยเห็นบ่นี่ หากยาวครับ ขาดพร้อมพี่น้อง ดอกแห้งๆครับ เบิ่งทีล่ะกำลังโผล่ขึ้นจากขี้ดินพี่น้อง อันนี้อีก สองนอนี่ครับกำลังขึ้นคือกันครับ เห็นบ่ มากับหมู่กับพวกแหละครับแต่ว่า เป็นพากันกลับไปแล้วครับ ไฟเบิดก่อนพะนะพะนะ บ่าวโจอีสานออนซอน บ่ให้ผิดหวังแล้ว เตรียมไฟมาสองอันพี่น้อง ออนซอนบ่ได้เห็นกักขนาดนี้ปัด เอ้ย ดอกใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆครับเบิ่งทีละ โอ้ยเป็นจังซี่ก็มีกำลังใจหาต่อละพี่น้องเอ้ย ไป อีกชั่วโมงหนึงก็สอดแจ้งครับตอนนี้ตีห้าแล้วไปครับพี่น้องไปต่อครับ เอามาเบิ่งอีกดอกหนึงครับพี่น้อง อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นกันครับพี่น้อง อันนี้อยู่ดอกเดียวโคโลเลยครับพี่น้อง เออคือบ่มีหมูเนาะ อยู่ดอกเดียวโคโลครับ หินหลายๆอยู่ทั้งเขาเนาะมีแต่หินครับพี่น้อง มึงที่ละ อืม เออ ขายังยาวเลยพี่น้องเอ้ย แต่วันซ่อนแห้งครับ นี่ละ พอยังทีก็มีกำลังใจหาครับหาได้เบิดมือเบิดขึ้นครับพี่น้องแบบนี้ ไป หาต่อพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ นี่ก็อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ้งดอกนี้พี่น้อง ดอกนี้ดอกบานแล้วครับ เบิ้งดอกบานไม่สิเป็นไหนดอกบาน ขึ้นอยู่ในหลืบเลยเนาะ อืม นัดถืออีหยังเนาะบาด อันนี้ว่าท่านบานปานไหนพี่น้อง ท่านบานปานไหนครับ มาเบิ่งดอกนี่ดอกนี่บานแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบ่ท่าน นี่นะดอกบานครับเบิ่งนะเบิ่งที่ละครับดอกบานดอกง่ายสำไหนครับพี่น้อง เออเป็นตะอ่อนซ้อนแห้งครับ ไปครับพี่น้องไป ไปเรื่อยๆครับ อ่ามาพี่น้องมาเบิ่งอีกดอกนี่ครับพี่น้อง ดอกง่ายเด้อครับเด้อ กำลังโผล่ขึ้นจากดินเด้อครับพี่น้องเอ้ย มีดอกหนึ่งตูมดอกหนึ่งกำลังสีบานครับพี่น้อง มาเบิ่งหากมันยาวสำไหนครับพี่น้องมาลุ้นเบิ่งกัน พอจังสี่ก็มีกำลังใจหา หาจนสอดแจ้งเลยพี่น้องเอ้ย ยังไปยังไปโดนๆกับพ่อเท่านึงเนาะ อู้เป็นแต่อ่อนซ่อนห้อง อ่อนซ่อนแห้งพอนะ เติมตาได้แล้วลิ้นกันรั่วๆแล้วครับพี่น้องยางกับเซ่ๆ แต่ว่าบ่เป็นหยังครับพอจังสี่มีกำลังใจยางต่อพี่น้อง สองดอกสองจีครับ กำลังสิบานเลยพี่น้อง ซองไฟมานี่ขาวจุนพูเลยพี่น้องอู้เป็นตาอ่อนซ่อนนี่เลย อุ้ยพูดอะ ปาดเบิ่งที่ละครับ เกือบมันปวกกินเบิดครับ อือ หาได้สอดสอดเกลี้ยงครับพี่น้องเบิดขึ้นละมือเนี่ย บ่หูซึกเมื่อยเลยครับเพราะว่าเขาพอเฮ็ดจังซี่มันมีกำลังใจหาต่อพี่น้อง ไปครับไปหาต่อครับ ไปเรื่อยๆอ่ามาเบิ่ง สองจีนี่ครับพี่น้อง สองจีนี่ขึ้นอยู่ข้าง ขึ้นอยู่ข้างไอ้สุกโกกหินครับพี่น้อง หินนี่ก็หนักเนาะเอาออกบ่ได้ครับก็ต้องแซะค่อยๆแซะออกนะครับพี่น้อง แซะเอาหินนะครับแซะเอาเห็ดบ่แม่นแซะหินหรอกครับ บางเทื่อมันอาจจะถือหากมันก็บ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่ามันขึ้น ขึ้นมายากครับ แล้วเขาเอาเขาก็เอายากคือกันพี่น้อง หากมันอาจจะได้บ่ ได้บ่สุดครับ เสียยากคือกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็ยาน ย่านถือหาก เอ้าบ่เป็นหยังครับ อ่าถือว่าได้เงาอยู่ครับพี่น้อง อุ้ยตะวันซ่อนแห้ง พูดนะอุ้ยเบิ่งกี่ไรพี่น้องเอ้ย ได้จังสี่อีกจัก ยี่สิบดอกนี่พอเลยครับยี่สิบจีนี่ พูดนะ สิบห้าดอกโลแล้วจังสี่ครับ เอ้ยมันตะวันซ่อนแห้งพี่น้อง ไปครับไปต่อครับพี่น้องเบิดขึ้นจนสอดแจ้งเลยมือเนี่ย โอ้ยมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่หมูนี่ครับ หมูนี่สุดยอดเลยพี่น้อง ตั้งกล้องไว้เรียบร้อยครับพี่น้องมาคนเดียวเนาะ หมานหมานพี่น้องมื้อนี้ บ่ผิดหวังครับมื้อนี้บ่ผิดหวังครับ อุ้ย ดวงดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่ผิดหวังครับ หมู่เขาพากันกลับบ้านไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมผู้เดียวนี่แหละครับ อึดก็มูครับ ดูจุดสอดแกงพี่น้อง เบิดสปอนเซอร์ไปสองขวดครับกาแฟสองกระป๋อง ติโป้ป๋องหนึ่งครับแบรนด์อีกกระป๋องหนึ่งพี่น้อง สอดแกงปัดเลยครับ บ่อยากสิเว้า มันปีจังสี่มันก็ มันแล้วพี่น้อง โอ้ย น้อง โอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยล่ะ เบิ่งที่ละครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด ไปครับ ใส่ถุงยางครับเดี๋ยว ข้างล่างมีอีกครับพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง อันนี้บานแล้วเด้อครับเด้อ บานแล้วครับ ดอกบานดอกบาน อ่อนซ่อนพี่น้องเอ้ย เป็นตาอ่อนซ่อนแห้งครับ ไปครับผม ไปเบิ่งอีกครับเพื่อใดก่อนสิกลับบ้านจักหมู่เนาะ ถ้าบ่ได้ก็สิ ประมาณนี้แหละครับผม ก็นี่ตอนนี้ก็เริ่มแจ้งแล้วเนาะ แสงแดดเริ่มจะออกแล้วครับพี่น้องหกโมงประมาณหกโมงครับ ไปพี่น้องไปต่อครับถ้าบ่ได้ก็สิกลับบ้านครับผมมื้อนี้ก็ได้ พออยู่พอกินแล้วครับ ไปครับไป มาพี่น้องมา มื้อนี้บ่าวโจก็ หามาเบิดขึ้นแล้วครับกับเมยนะหาจนว่าสอดแจ้งแล้วพี่น้อง ครับไต่ไฟจนว่าสอดแจ้งนะ ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วครับตอนนี้ครับเจ็ดโมงกว่าแล้วครับผม มาเบิ่งผลงานที่ได้ครับพี่น้อง โอ้ยเมื่อยครับ อันนี้หามารอบแรกนะครับเลย หามารอบแรกครับกับปนๆกันไปครับพี่น้อง มันฝนตกนะครับ ฝนตกน้ำเนาะ นี่ครับนี่เป็นถุงเห็ดไข่ครับพี่น้อง เห็ดไข่กันนี้เป็นเห็ดปวกนะครับทั้งเขานะครับเนาะ ปนๆกันมากเห็ดดอกขี้ไห้ครับดอกบ่ค่อยงามปานใดครับ เบิ่งครับอันนี้ ก็หามา ได้คือกันครับได้มาไว้ก่อนนะครับ ได้เอาไว้ก่อนนี่ดอกนี้จะดอกง่ายครับอันนี้คือล่าสุดครับผม หามาขึ้นเขาเนี่ยขึ้นไปยอดเขาเลยครับพี่น้อง เนาะก็มาได้มีแต่ดอกงามๆครับพี่น้อง ถุงนี้ก็ประมาณ โอ้หนักเติบอยู่ด้วยครับ สามสี่โลบ่ขาดนะครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับเนาะ อยู่ให้กิน เหลือกินยังว่าขายยังว่ากันครับพี่น้อง เนาะหาไปมวนๆไปครับ ไปสำหรับผลงานมื้อนี้ครับกับพ่อ ได้อยู่ครับรวมๆแล้วก็สิประมาณห้าหกโลครับ รวมๆกันนะครับทั้งเห็ดปวกเห็ดไข่ นะครับร่วมกันเนาะ อ่าจะมีอะไรด้วยครับพี่น้องผู้ใดที่เขามารับ ชมคลิปบ่าวโจก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่รับชมคลิป บ่าวโจอีสานออนซอนนะครับผม เนาะอย่าลืมฝาก ติดตามผลงานในด้วยครับเด้อพี่น้อง บ่าวโจอีสานออนซอน จะได้เฮ็ดคลิป ต่อไปนะครับ เนาะ โอเคนะครับเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จครับเป็นคลิปที่ เก็บได้หลายที่สุดนะครับแล้วก็เป็นคลิปที่ตื่นเต้นที่สุดเพราะว่า ได้เห็ดดอกใหญ่ครับบ่เคยเห็นดอกใหญ่ปานนี้ครับดอกใหญ่แห้งนี่ครับใหญ่แน่นะครับผม เนาะก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับให้ลูกให้หลานได้เบิ่งนะครับว่า ได้ทำมาหากินนะครับเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ก็บ่มีหยังแล้วนะครับผมก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ หมู่เก่าและหมู่ใหม่นะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวโจ้อีสานออนซอนนะครับ ขอให้พรให้พบแต่ความสุขความเจริญนะครับผมสำหรับคลิปนี้เด้อ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ